สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เช็คอาการบิ๊กตู่ปมมีชื่อเป็นแคนดิเดตโหวตชิงนายกหากพรรคอันดับ 1-2 ชวดตั้งรัฐบาล บิ๊กตู่ยักคิ้วหัวเราะร่วนหลังสื่อถามมีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกสามารถชิงโหวตนายกได้หากพรรคอันดับ 1 และ 2 ชวดจัดตั้งรัฐบาลบอกไร้สาระปัดไม่ยุ่งดิวจับขั้วรัฐบาลบอกหน้าที่รักษาการดูแลประชาชนเดือดร้อนหลายมิติตอบไม่มีนอกใจในใจหวังกลับมาเป็นนายก ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ได้มีการพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ถึงกระแสทางการเมืองอะไรหรือไม่ หลังจากนายอนุทินเดินทางกลับจากต่างประเทศว่าก็ไม่มีอะไร ท่านก็บอกว่าไม่มีอะไร เพียงไปดูฟุตบอลเฉยๆพอดีมีเวลาว่างจากการประชุม WHO ผู้สื่อข่าวถามว่าไม่มีดีลลับอะไรกันใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่มีหรอกจะไปดีลลับอะไรคนเยอะขนาดนั้นในสนามฟุตบอลไม่ลับหรอกคนเป็นหมื่นจะไปดีลอะไรกันตรงนั้นนั่งตรงไหนก็ยังไม่รู้เลย นายกกล่าวว่าวันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยการตัดต่อภาพอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด ทำมาเจอกันแล้วสร้างประเด็นขึ้นมาของตนเองก็มีการเอาไปดัดแปลงอะไรบ้างก็ไม่รู้ดูแล้วมันก็ทุเรศเกินไป วันนี้เทคโนโลยีด้านดิจิทัลมีมากมายเหลือเกินก็อย่าเชื่อทุกเรื่องก็แล้วกัน เมื่อถามว่าสถานการณ์ตอนนี้มีการพูดถึงการดีลรัฐบาลข้ามขั้ว พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่ทราบผมไม่ทราบผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเรื่องการเป็นรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของผม นั่นเป็นนกลไกที่จะพูดกับหน่วยงานที่จะเกี่ยวข้องตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายที่มีอยู่ผมไม่เกี่ยวผมเป็นรัฐบาลรักษาการดูแลพี่น้องประชาชนของเราและขับเคลื่อนแผนงานโครงการต่างๆที่ทำได้ เพราะประชาชนมีความเดือดร้อนอยู่หลายมิติด้วยกัน ดูแลประชาชนดีกว่าอันนั้นการจัดตั้งรัฐบาลเป็นเรื่องของกระบวนการก็ต้องไปเป็นตามกระบวนการ เมื่อถามว่าในใจของนายกยังหวังจะกลับมาเป็นนายกอีกหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่มีนอกใจไม่มีอะไรทั้งสิ้นทำไมจะต้องหาคำตอบอันนี้ให้ได้เลยนะ เมื่อถามว่าจะได้รู้นายกจะตัดสินใจไปต่อหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า แล้วผมไปได้หรือไม่ไปได้ไหมล่ะเมื่อถามว่านายกก็มีโอกาสพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าผมยังไม่เห็นโอกาสเลยท่านเห็นยังไงล่ะจะไปได้ยังไง เมื่อถามอีกว่าตามกระบวนการถ้าพรรคอันดับที่1และอันดับที่2ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคที่เหลืออยู่รวมกับพรรคเล็กๆก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไร้สาระพร้อมหันไปยิ้มยักคิ้วให้นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ยืนอยู่ด้านหลัง เมื่อถามว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยจะไม่เกิดขึ้นใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ามันเป็นได้หรอเมื่อถามว่านายกไว้ใจพรรคเพื่อไทยหรือไม่ถ้าเขาจะนำจัดตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่ทราบผู้สื่อข่าวถามว่าพลเอกประยุทธ์กลัวจะถูกเช็คบิลย้อนหลังหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวในลำคอว่าไม่กลัวขอขอบคุณข้อมูลจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ